เฮ้ยอยากกินปลาหมอจัง เพราะเนื้อปลาหมอมันอร่อยนุ่มและมันมาก อร่อยไม่เหมือนปลาชนิดไหนจริงๆ แต่เสียดายไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน ที่ห้างสรรพสินค้าก็ไม่มี ทำยังไงดีวะ นี่เลยครับคึดฮอด วิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาหมออำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี ที่มีปลาหมอที่แสนจะอร่อย โดยคัดปลาหมอที่ตัวใหญ่ๆมาแปรรูปเป็นปลาหมอแดดเดียว ที่นำไปทอดปิ้งย่างได้เลยครับ สะดวกสบายไร้กังวลครับ มีทั้งแบบมันยันก้าง มันลืมก้าง และที่สุดยอดของเขาคือ ใครที่กลัวและไม่กล้ากินปลาหมอเพราะกลัวก้าง นี่เลยครับ ปลาหมอแดดเดียวแบบมันไร้ก้าง คุณจะไม่ต้องกลัวก้างปลาหมออีกต่อไป
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมีผลตอบรับจากลูกค้าที่ดีมาก
สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0839556355 ID Line cogen2523 และเพจ Facebook คึดฮอดปลาหมอแดดเดียว กบแดดเดียว แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อคุณสั่งซื้อปลาหมอแดดเดียวแบบมันไร้ก้าง 1 กิโลกรัม เราจะแถมฟรี ปลาหมอแดดเดียวมันลืมก้าง 1 แพ็คโทรเลย ความสุขในตำนานกับห้วงเวลาอาหารแห่งกาลเวลา คึดฮอดปลาหมอแดดเดียว กบแดดเดียว